ขณะที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับได้เกิดเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดอู่ซ่อมรถ2ลูกนะครับโดยมี1ลูกที่ยังไม่ทำงานซึ่งเจ้าหน้าที่ก็สามารถเข้าเก็บกู้ได้ทัน ตำรวจภูธรเมืองฉะเชิงเทราพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้และทำลายวัตถุระเบิดตำรวจตระเวนชายแดนค่ายพระยาสุรศรีก็เข้าตรวจสอบและเก็บกู้ระเบิดภายในลานจอดรถของอู่รถ ชวานวิสนะครับซึ่งอยู่บริเวณปากซอยน้อยจินดาถนนสิริโสธรอำเภอเมืองฉะเชิงเทราโดยคนร้ายนำระเบิดซึ่งบรรจุในกล่องเหล็กใส่ไว้ในถุงพลาสติกสีดำและมีเครื่องตั้งเวลาติดอยู่ตรวจสอบเบื้องต้นก็พบว่าลักษณะการประกอบระเบิดเนี่ยเหมือนที่ใช้ก่อเหตุทางภาคใต้เจ้าหน้าที่ได้มีการตัดสินใจทำลายทิ้งเพราะเกรงว่าจะเกิดอันตรายกับประชาชน นอกจากนี้นะครับยังได้มีการสอบถามเจ้าของอู่รถดังกล่าวนะครับก็บอกว่าได้ยินเสียงระเบิดเนี่ยดังขึ้นหนึ่งครั้งช่วงเช้ามืดแต่ก็เข้าใจว่าเป็นยางรถระเบิดกระทั่งช่วงเช้าเนี่ยจึงพบว่ารถยนต์ของลูกค้าที่มาจอดซ่อมแอร์ไว้ในลานจอดรถซึ่งเป็นรถ Isuzu D-Max สีบรอนซ์ทะเบียนบใบไม้จอจาน5523อ่างทองถูกระเบิดได้รับความเสียหายและพบระเบิดอีกหนึ่งลูกวางอยู่จึงได้แจ้งเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเจ้าหน้าที่ไม่ได้สรุปว่าเกิดจากความขัดแย้งส่วนตัวหรือว่าการสร้างสถานการณ์ต้องรอให้มีการตรวจพิสูจน์อีกครั้ง